อยุธยายายอายุ เจ็ดสิบห้า ปีขายหมี่กรอบโบราณเกิดขับรถพ่วงข้างเกิดวูบตกข้างถนนลงไปในน้ำโชคดีว่ายน้ำเป็นเป็นห่วงเงินและของที่ลอยในน้ำเพื่อจะนำขึ้นมา เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเจ้าหน้าที่รปภ.ได้เห็นยายอายุ เจ็ดสิบห้า ปีรถพ่วงข้างตกลงไปในน้ำหลังจากวูบสายตาพร่ามัวและเส้นทางเป็นทางโค้งเกิดแหกโค้งตกลงไปในคลองบึงพระรามแหล่งท่องเที่ยวอำเภอพระนครศรีอยุธยาหลังจากรปภ.มาพบเห็นพอดีจึงตะโกนให้คุณยายขึ้นมาแต่คุณยายไม่ยอมขึ้นมาบนน้ำเนื่องจากข้าวของจมไปในคลองและเป็นห่วงและหมี่กรอบจะเสียหายน้ำในเขตบึงพระรามอำเภอพระนครศรีอยุธยาซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวแต่โชคดีมีคนเห็นคุณยายลอยคออยู่ในน้ำไม่ยอมขึ้นมายายบอกว่าเป็นห่วงของมีเงินอยู่ประมาณ
ต้องไอ้นี่เลยพลิก
หนึ่งพัน บาทมีทั้งเหรียญและแบงค์ที่ขายของได้เจ้าหน้าที่จึงให้คุณยายขึ้นมารอข้างบนเดี๋ยวให้คนอื่นไปงมให้และมีคนแจ้งไปจึงรอหลานคุณยายให้มาที่เกิดเหตุและให้หลานของคุณยายลงไปงมของให้คุณยายเนื่องจากหลานมาพอดีให้ลงไปงมให้แต่โชคดีรปภ.มาเห็นคุณยายตะโกนให้ขึ้นมาได้เนื่องจากพิการตาบอดสีรวมทั้งนำรถเข็นขึ้นมาจากน้ำให้คุณยายนั่งด้านบนรถเข็นและคุณยายโชคดีที่ว่ายน้ำเป็นจึงไม่เกิดจมน้ำแต่อย่างใด คุณยายนิตยาบุญนาคอายุ เจ็ดสิบห้า ปีได้บอกว่าขับรถมาตามเส้นทางเนื่องจากเป็นทางโค้งและตาพร่ามัวจึงลงไปในคลองน้ำยายได้ขายหมี่กรอบมาไม่ต่ำกว่า สามสิบ ปีแล้วก่อนเกิดเหตุก็จะขายอยู่ที่ประตูการเวลาวัดพระงามตำบลคลองสะบัวอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและในช่วงเช้าก็จะขับตระเวนมาเรื่อยๆเพื่อขายให้กับนักท่องเที่ยวแต่เมื่อมาถึงในเขตบึงพระรามซึ่งเป็นเส้นทางถนนเกิดตามัวและผ้าหลังจากนั้นก็คลองน้ำข้างถนนในบึงพระรามพอดีแต่ยายไหวตัวทันเนื่องจากว่ายน้ำเป็นส่วนขาพิการอยู่ในน้ำก็สามารถว่ายได้แต่ก็เกาะกับตัวรถไว้ไม่ยอมขึ้นเนื่องจากจะมีมีกรอบที่ยังขายของไม่หมดรวมทั้งเงินที่เป็นเหรียญและแอร์บงอยู่ในถุงซึ่งจมอยู่ในน้ำตนเองก็เหมาะกับตัวรถยังไม่ขึ้นพยายามงมเอาของตัวเองขึ้นมาเนื่องจากเศรษฐกิจขณะนี้หาเงินยากไม่อยากให้สูญเสียไปหลังจากนั้นคุณยายก็เห็นทางรปภ.ตะโกนให้ขึ้นมารวมทั้งชาวบ้านและรปภ.ได้โดดน้ำลงเข้าไปช่วยเหลือ นายสราวุธอ่อนสุวรรณซึ่งเป็นรปภ.ได้บอกว่าขับรถจักรยานยนต์ผ่านมาพอดีเห็นคุณยายลอยคออยู่ในน้ำจึงตะโกนเรียกให้เข้ามาหลังจากนั้นจึงจะไปตามเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยเนื่องจากอยู่ใกล้ๆแต่พอดีเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูมาพอดีจึงช่วยเหลือคุณยายขึ้นมาแต่คุณยายยังไม่ยอมขึ้นเนื่องจากห่วงของแต่โชคดีคุณยายว่ายน้ำเป็นและปลอดภัยขณะที่ลูกสาวทราบข่าวในที่เกิดเหตุจึงเดินทางมาในบึงพระรามพบแม่ของตนนั้นนั่งอยู่ข้างบนแล้วเนื่องจากว่ายน้ำเข้ามาในฝั่งและที่แม่ไม่ยอมขึ้นมายังอยู่ในน้ำหน้าจะห่วงของและห่วงเงินที่ขายของได้ที่ห่อถุงพลาสติกไว้จึงนำขึ้นมาได้เนื่องจากหลานและเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูลงไปช่วยค้นหาเนื่องจากรถลอยไปในกลางคลองของบึงพระรามและหมี่กรอบที่ลอยน้ำแต่โชคดียังสามารถขายได้ไม่เปียกน้ำเนื่องจากห่อไว้ในถุงแต่แม่ของตนก็ไม่ได้เป็นอะไรไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดส่วนตัวก็เคยบอกแม่ไม่ให้ไปไหนไกลแต่คุณแม่ก็ไม่ยอมก็ยังจะออกตระเวนขายของไปทั่วจนมาเกิดเหตุครั้งนี้
ตอนนั้นมีใครไปช่วยอะป่ะ
มีเด็กผู้ผู้หญิงสองคน
อ๋อลงมาช่วย
เราก็เลยก็เรียกเขา
ครับ
เราก็เลยเขาหยิบของเราก็ลงไปว่ายน้ำเอาของเก็บขึ้นมา
อ๋อแล้วตอนนั้นนะป้าลงไปในในคลองเลยป่ะ
ใช่
อ๋อตกใจว่าตอน
ไม่ตกใจ
เออมัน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 มาไงอะตอนนั้น
มันมันเลี้ยวมาเนี่ยแล้วก็สลับนิดเดียวเอง
อ๋อ มันก็แหกโค้ง
ใช่
อ๋อ
มีไม่กี่ตังค์
ครับ มี
ประมาณน่าจะ
ประมาณเท่าไหร่
ประมาณพันกว่าบาท
อ๋อครับ
ดีได้
ยายขายของอะไรพวกอะไรอ่ะ
ขายหมี่กรอบ
อ๋อมีกรอบและอะไรอีกครับ
มะม่วงกวนกล้วยกวนกระยาศาสตร์อยู่นี่แหละ
อ๋อร้านประจำอยู่ไหนอะยาย
ร้านประจำอยู่หน้าประตูกาลเวลา
อ๋อประตูกาลเวลาตำบลอะไรอ่ะ
คลองสะบัว
อืมตอนนั้นยายจะกลับบ้านเหรอ
จะกลับบ้าน
อ๋อ ตอนนึกไงมันมันรถมันตกอ่ะ
ฉันแหลบ
อ๋อใช่แหละ
พอดีมีรถสวนมาไง
อ๋อ อ๋อลงลงไปเลย
ใช่
อ๋อวูบป่ะยาย
ไม่มันมันวูบหน่อยหนึ่งมันมันมึนหัว
ตา
ตามลาย
อืม อ๋อตังตังยายแกใส่ถุงไว้เหรอ อ๋อ
อยู่ตามถุงนั่นแหละ
คงอาจจะลอยไปนะ
เดี๋ยวปลากินหมด ผมบอกให้เข้าก่อน
อ๋อยายแก
ว่ายน้ำไปเก็บนู้นเรื่องนอก
ออกไปเก็บของ
เห็นที่ตอนแกว่ายน้ำไปเก็บของ
อ๋อแสดงว่าแกเป็นห่วงอะห่วงของ
ไปเก็บของ บอกเข้าก่อนเถอะเข้ามาก่อน
อืมอ๋อพี่เดินไม่บอกยายเหรอ
ไม่ใช่ว่าผมมาขับรถมาเนี่ยแหละแกว่ายอยู่
อ๋อ อ๋อเจอแกแกว่ายอยู่
ครับแล้วก็มีผู้หญิงสองคนมาช่วย
อืม
ไม่รู้ว่านั้นต้องถามเลย
แต่แต่แต่เขาบอกว่าตามันมัว
ว่ายน้ำอยู่
เขาบอกว่าตามัว อืม
ตอนนั้นว่ายน้ำ
ตอนนั้นยายแกจมอยู่ในน้ำเหรอ
ตอนนั้นไม่เห็นครับเห็นตอนแกว่ายว่ายเก็บของอยู่
อ๋อว่ายเก็บของแล้วพี่ตะโกนเรียกครับ
ก็บอกครับขับรถมอเตอร์ไซค์มาจอดผมบอกย้ายเข้ามาก่อน
อืม
เดี๋ยวผมไปตามกู้ภัยแล้วก็ผมก็ยังไม่ทันได้ไปตามหรอกแต่ที่พี่วินก็โทรไป
อืม อ๋อแล้วตอนนั้นพี่จะไปไหนอ่ะ
ก็ผมไปอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวจะวิ่งไปตามกู้ภัย
อ๋อ
จะไปกะจะไปถามที่ตำรวจเลย
อ๋อยายแกว่ายน้ำไปหาของอ่ะ
ครับว่ายว่ายน้ำเก็บของอยู่
โอ้
มีผู้หญิงสองคนครับที่เขาเห็นตอนนี้แกตก
อ๋อเขาไม่ช่วย
เขา
อ๋อ
ไปไหนแล้วไม่รู้
ครับ ทีนี้พี่ที่พี่บอกกลัวแกจมน้ำหรือไง
ครับกลัวแค่จมน้ำมาดิ
อืม
โอ้โหอายุเยอะแล้วนะ
อ๋อพี่ก็อยู่แล้วเราพออยู่แถวนี้เหรอ
ครับนี่ผมเข้าไปเรียนอยู่
อ๋อเข้าเวรก็เลยเลยเลยมาดู
ย้ายพวกเก่าครับผม แต่เดี๋ยวผู้หญิงก็ไปแจ้ง